สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะคุยในหัวข้อธรรมะที่ชื่อว่า จิตสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากครับ เอ่อจะมีรายละเอียดยังไงเพื่อนๆลองฟังดูนะครับ เอ่อจิตสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากในการที่จะไปภพภูมิดีหรือไม่ดีเพื่อนๆ เอ่อดังนั้นแม้เราจะทำชั่วมาตลอดชีวิตแต่กลับได้ฟังธรรมและเข้าใจ นะฮะจิตสุดท้ายเนี่ยปลงได้ก็จะได้ขึ้นสวรรค์ ใช่ไหม เออคือมันอย่างนี้นะครับเพื่อนๆทุกครั้งเนี่ย ที่จิตเนี่ยไปคิดไปนึก เอ่อจำได้ไหมฮะว่าพุทธเจ้าเนี่ยท่านบอกว่ามันไปตั้งในผืนหน้าจิตสุดท้ายเนี่ยมีใครรู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ย จะเป็นจิตสุดท้ายมีใครตอบได้ไหมฮะ ไม่มี ดังนั้นนั่งนั่งอยู่เนี่ยเวลาจิตหยุดไปคิดเนี่ย เนี่ยก็จิตสุดท้ายใช่ไหมฮะมันสุดท้ายได้ทั้งนั้นนะเพื่อนๆธรรมชาติไม่รู้หรอกว่าว่า เราจะสุดท้ายเมื่อไหร่ ธรรมชาติรู้แต่ว่า จิตหล่นไปตรงไหนนั่นคือผืนนา เราเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟเนี่ยเพื่อนๆตายเลย ไฟไม่รู้หรอกฮะว่าเราจะตายหรือไม่ตายไม่รู้เราจะเด็กจะแก่ หรือว่ายังมีภาระหน้าที่อะไรไม่สนใจนะฮะ จิตก็ไม่รู้เรื่องอะไร แสงก็พุ่งเข้าไปสู่ฉากเมล็ดพืชก็ปลิวตกลงไปในผืนนา มันก็ต้องเกิดที่นั่นนะเพื่อนๆ ถามว่าไม่ยุติธรรมจะไม่รู้ว่ายุติธรรมหรือไม่ยุติธรรม นะฮะ อันนี้เกิดมาอัตภาพนี้ ในอัตภาพนี้จิตก็คิดไปนั่นนู่นนี่อัตภาพนี้ตายจิตก็คิดไป เขาไปเกิดตรงนี้ต่อเพื่อนๆ มันไปสเปะสปะนะฮะ ตามเหตุปัจจัยของมันเพื่อนๆมันคือธรรมชาตินะเพื่อนๆเราไปคิดเองว่า มันไม่ยุติธรรมเลยทำดีมาแทบตาย ไปคิดเลวทีหนึ่งไปเจอเลว ไปทำเลวมาแทบตายไปเกาะดีได้ดี นั่นเราเอาประโยชน์เราเองเพื่อนๆ แต่ธรรมชาติไม่สนใจ ฝนตกมามันไม่สนใจ ว่าเราจะแต่งตัวสวยขนาดไหนมันก็ต้องเปียก นะฮะ เออ ไม่รู้จักไม่รู้จักเราจิต ตกไปตรงไหน ได้ตรงนั้นเพื่อนๆนั่นคือธรรมชาติความเป็นจริงนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมอ่ามันยุติธรรมแล้วตามธรรมชาติถ้ามาลงไปในผืนนาเลว มันจะไปเป็นผืนนาดีได้ได้ยังไงฮะ ฮะ มันหล่นตรงไหนมันก็คือตรงนั้นเพื่อนๆนั่นมันยุติธรรมแบบนี้ฮะ ทีนี้การเอนไป จากอะไร ถ้าจากสิ่งที่เราสั่งสมมา ถ้าเราสั่งสมมา ตัวเราเอง เห็นแค่ไหนเห็นแค่ร้อยปีนะฮะ ห้าสิบปี แต่สังสารวัฏเนี่ย มหาศาลมากเพื่อนๆ